ตีให้แตกครับได้หนึ่งแน่ๆ งั้นนะถ้าพี่นายตีถูกจะได้4แต้มไหม โอ้เปตอง ลากแก่นนี้มา ตีป้อง ได้4จริงๆด้วย พี่กุ้งจะตีครับลูก ป้อง ในลายมาป้อง ไม่ให้ตีแบบเทพ ชนด้วยเอาด้วยฮะเปลี่ยน ลูกนี้เหมือนพี่กุ้งจะตีผมไม่แน่ใจ ถ้าพูดเหลือลูกหนึ่งอ่ะ เขาจะตี โอ้โห ตีรับ2รับ3ประมาณนั้น ปุ๊บได้ลูกจอดครับ ก็สวัสดีอีกรอบครับรอบค่ำมืดนะเดี๋ยวจะให้ดูคู่สุดท้ายครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เปตองอันนี้จะขับตัดเข้ารอบ8ทีมนะครับใครชนะจะเข้ารอบที่3รอบ8ทีม สู้กันสูสีมากครับ เมื่อสักครู่นี้อันนี้ตัดล่างครับ ไทยถ้าใคร ชนะรอบนี้ก็เข้ารอบนะครับ มาชมต่อครับเปตอง อันนี้ใครแพ้ตกรอบนะครับเป็นน่าจะเอาทีมสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบ3ไหมทีมอื่นเขาจะจบหมดแล้ว มาดูนะครับว่า ใครจะเข้ารอบ ดูนะครับ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนเสียเปรียบครับเสียเปรียบแล้วครับถ้าปล่อยมาอีกลูกก็เป็น 3-1 ครับตอนนี้
เปตองเขามันเหนียวชนะเราได้ เราก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดี เรียกดี2 เม็ด2 เม็ด
ไงครับลูกนี้ตีครับใช้วิธีตีครับ ปึ้งอ้าว1กิน4แล้วครับตอนนี้ เป็นต่อลูกเยอะเลย ดูนะครับหัวแรกนี้อาจจะถึง3หรือ4แต้มถ้าลูกนี้พี่อาทิตย์หลุดอีก นี่คือปล่อยมาลูกที่4ครับ1กิน5แล้ว ปล่อยมาอีกลูกก็5แล้วครับ
สนาม3
ดูนะครับ
ได้ค่ะได้
อีทิศมา ไม่เปลี่ยนนะโอ้โหรอบนี้ตายพี่เดียนคนเดียวกำลาบหมดแล้ว ดูจะได้กี่แต้มต้องคุม ดูนะครับว่ารอบนี้จะเสียกี่แต้มลูกนี้อาจจะทำให้เสียแต้มน้อย เหลือ5ลูกแล้วจะทำได้กี่แต้ม เดือนมาครับ อุ้ยพี่เดือนมาโอ้ไม่ได้ครับล่างคุมดี ต้องดูมือนี้เข้า ไม่มีท่วมเพราะมันห่าง ดูว่าจะได้กี่แต้มหัวแรก นั่นไงนั่นไงนั่นไง สองไหม แต้มเดียวอ่ะ ถ้าลากแก่นหน่อยหนึ่งค่อยจะได้3โอ้ยุง นะ ดูจะโพดจะตีลูกนี้ ตีเอาไว้ ทำให้เสียน้อยแล้วลูก อย่าบอกนะว่าเสียแต้ม <laughs> 1 กิน 6ตีเหรอ ดูครับ สั่งตีแล้ว ตีให้แตกครับได้1แน่ๆลูกกลางได้ ยัง เขาบอกว่าได้3แล้วงั้นครับ จะเข้าแต้มที่4นะ ดูนะครับ ปิด ชึ่งโอ้โหเข้าอย่างเทพอีกแล้ว ก็ได้แล้ว2ครับจะวัดเอาแต้ม3แต้ม4แต้ม3อาจได้แต้ม4มีปัญหา อยากดูนำ
ช่วยกันดูเด้อตาไม่ดีเด้อ อ้าวดูว่าเท่าไหร่เนี่ย 35 ครึ่ง
มาเย็นตรงนี้น่าจะได้4ถ้าดูด้วยสายตา
33 33 ครึ่ง
ได้4ดูหัวที่2ครับโอ้โหเริ่มเข้าได้แล้วสมคิด ยุงยุงยุง ลูกนี้พี่ กุ้งต้องตีแล้ว พี่นกรับโทรศัพท์ให้หน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> ฮัลโหล
อาทิตย์
ครับ
น้ำแข็งอันน้ำแข็งหมดก่อนเด้ออย่าเปิดมาส่งสิเนี่ยน้องบัวลำพู
ผู้ใดเป็นหยัง
พ่อใหญ่แดง
เอ้าบอก
เก้านั่นล่ะ
เออ
จ้าจ้าหยุดไปสักก่อนเดี๋ยวลงมาแล้วจะบอกดอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบไหนค่อยจะบอกดอก
เออ ครับ ครับ
โอเคค่ะ
ครับ เอ้า วับ เดี๋ยวสัก ดูจ่าโพดจะทำยังไง
แต่หมอไม่ค่อยได้ตี
โอ้โห
หมอตีไม่ดีตั้งแต่ เป็นไรบล็อกไว้บล็อกไว้ ดีที่ลูก เข้าดีมาก
ชอบ โอ้จ่าโพดก็หลุดตรงนั้นรอบนี้ พี่อาทิตย์เหลือ1วินัยเหลือ2ด้วยมั้ง
เหลือ3นู่นดิ
3ลูกจะทำแต้มได้อีกกี่แต้มดูดิ
ลากเป้ามาได้เลย แน่นนะ
ดูพี่อาทิตย์เข้าดิอู้เข้าดีว่ะ 2 เลย
เฮ้ยลูกอะไรตกไม่ดิ้นเลย ไม่มีกระดอนเลย
ดูพี่นายจะเข้าแต้ม3ครับ
เฮ้ย เหลือหนึ่งนะ
เหลือ1
โอเค
อุ้ยตีรับ4เลยเหรอ ว้ายเราจะตีรับ4นี้พี่อาทิตย์จะบ้างนั่นน่ะ ดูของดีด้วยดิ
ลูกเรา
นะฮะลูกนี้ตีรับ4ว่างั้นนะถ้าพี่นายตีถูกจะได้4แต้ม โอ้ไปต้อง ลากแก่นนี้มา ตีป้อง ได้4จริงๆด้วย ตีเท่า ต่อมา ชุบ โอ้ดันเข้าดีด้วยยายสมพลิต ตอนนี้พี่กุ้งจะตีครับลูก ป้อง รถที่ใหญ่ชัวร์เลยอันเนี้ย มาอีกแล้วครับโหลดลูกนี้โหลดลูกนี้โหลด
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
เปลี่ยนมาเปลี่ยนครับ พี่นายต้องตีครับลุง อะไรมาปึ้ง
ตาขวาก็มอง สนามหนึ่งตาซ้ายก็มองสนามสาม
ก็มองกันมองทำไม
เดินกันมั่วไปหมดเลย
โอ้ยถึง
มาเว้ย
พี่นายจะตี ไม่ให้ตี
เดี๋ยวมันจะได้กลับไหมแต่ละบุรีมันจะได้กลับไหมนี่เดี๋ยวก่อน นอนปทุมแน่เลยคืนนี้
มึงดูหุ่นดิมึงดูหุ่น
คนเที่ย คนจะชัด
พี่อาทิตย์จะเข้าครับ
โอ้ทำไมยุงเยอะจังวะเนี่ย
ยุงเยอะ ไม่ได้กอยอมาทาด้วย ดูพี่อาทิตย์จะเข้าอีกลูกหนึ่ง กะชนกะชน ดูลูกเข้าจ่าโพดนะดูลูกเข้าแบบเทพนะ ชนด้วยเอาด้วยฮะเปลี่ยน ที่ในเหลืออีกลูกนะไม่รู้ตีหรือเข้าครับเข้าคุมแบบนี้เข้าคุม โผล่ด้วย <laughs> จะพ่น ลูกนี้เหมือนพี่พงจะตีผมไม่แน่ใจ กระโพดเหลือลูกหนึ่งอ่ะ เขาจะตี โอ้โห ได้ลูกติด ลูกนี้ก็เหมือนจะโพดจะตีเหมือนกันนะครับ ตีรับ2รับ3เนี่ยประมาณนั้น ปุ๊บได้ลูกจอดครับ คะแนน 6-4 ครับตอนนี้ ดูลูกขึ้นพี่เดียนครับ ตีขนาดไหนอู้ดีมากด้วยครับ ไม่ถึง10เซนด้วย โอ้ครับ ดูลูกเข้าก่อน ว่า ขนาดไหน เริ่มอีกละ1กิน3แล้วพี่เดียนรอบนี้ ถ้าพี่อาทิตย์ปล่อยมาอีกลูกก็1กิน3
พี่อาทิตย์มันต้องไปอยู่ไหนหรอกอยู่นี่ก็พอเนี่ย
ดูลูกเข้าพี่อาทิตย์ครับ ลูกนี้ก็เปลี่ยนยากอยู่นะครับเพราะว่าลูกเข้าพี่เดียนดีมาก นี่ไงมันห่างด้วยพี่อาทิตย์ห่าง เขาโยนแบบปล่อยมือจิกมาไงไม่รู้ โอ้ยเปลี่ยนได้ตั้งลูก ถ้าลูกแรก รัศมีช็อตนะครับลูกนี้ ดูพี่พุ่งจะตี ถ้าตีถูกลูกนี้ได้เปรียบนะลูกแรก เปรียบเยอะเลย เปรียบเยอะได้เปรียบเยอะ โอ้ลูกตีครับโอ้ยโดนเนี่ยโดนแบบเพียวๆเลย พี่นายจะเปลี่ยนได้หรือเปล่าปัญหาเพราะว่าลูกนี้คุมดีมาก ดูพี่นายจะเข้าได้ไหมคือปัญหาไม่ถึงอุ้ย เดินมาไงอ่ะวิ่งมานึกว่าจะไม่ถึง พี่เดียนแผลงฤทธิ์อีกแล้วอ่ะ โอ้ยลูกนี้ไม่มาหรอกเย็นละ แต่ขวางหน้าไว้ดี นี่เหลือลูก4ลูกจะทำแต้มเพิ่มได้กี่ลูกนะจะดูครับ6ได้7ได้8ได้9ได้10โอ้ย โอ้ยพี่เดียนเข้าดีจังเลย2แต้ม2แต้ม ดูจะโพดเข้ากันนะ จะโพดนี้น่าจะเข้าได้แน่ๆดูครับ3 แต้มฮะโอ้โห พี่กุ้งเหลืออีกลูกหนึ่งนะถ้าพี่กุ้งเข้าได้ครบเกมนะครับ ก็ไปต้องมัน6 แต้มแล้ว จะโพดน่าจะได้แน่ๆเพราะมีลูกเทียบ ดูนะครับ4 แต้มนับรอเลยอีพอ ดูพี่กุ้งก็วางดีนะครับ <laughs> ใช่ อันนั้นก็มือวางอาชีพอยู่แล้วครับตียังเป็นผมว่าเจม มีสิทธิ์เจมครับไปตอง ดูนะครับพี่กุ้งเข้าเจมไหม ว้า อุ้ยเจมจริงด้วยเจมอะ เป็นนั้นว่าทีม ไม่ยังก่อน ที่ชนะแอร์วิลล่า นครรังสิต2ชนะแอร์วิลล่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปตอง